มาแล้วค่ะ น้องๆฮานอยมัดรวมของเรามาอีกแล้วนะ ดูค่ะ ถ้าจะวิ่งจะรูดเน้นเฉพาะกิจนะคะเน้นเฉพาะกิจ วิ่งรูดนะคะ พี่ให้ไป02แล้วกันนะ เฉพาะกิจนะ เฉพาะกิจวิ่งรูดนะ02นะคะ02นะคะน้องๆ ดูวันนี้เลขต่ำต่ำ ใช่ว่าพี่จะชอบนะเลขต่ำ ชอบเลขบานกลาง วันนี้ชอบบางตัวแต่แพ้เขาแต้มนึงก็เลยไม่เอา ไม่เอ่ยดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันมาอยู่แล้วล่ะมาอยู่แล้วแต่ไม่รู้จะนั่นไหนเนาะคิดว่ามานะ รอบแรกรอบสองนะตัวเด่นนี่0 2 3ถ้าไม่มาตัวใดตัวหนึ่งก็งดเล่นนะคะน้องๆค่ะ เอา02ก่อนเฉพาะกิจก่อนนะ พี่คิดว่าถ้าใครได้แล้วนี่เฉพาะกิจน่าจะพอเนาะ ว่าไหม ถ้าแตก3ตัวนี่พอเลยนะถ้าใครเล่นชุดนี้นะ ชุด2มา พิเศษ ถ้าใครได้ชุดนี้ก็พอเหมือนกันพี่ อยากให้น้องๆพอนะรู้จักพอพี่เมื่อก่อนเหมือนกัน ได้ชุดแรกชุด2นี่ไม่เคยพอ ตามต่อเป็นไงล่ะ ถ้าไอรอบที่3มาอย่าง VIP อย่างเราตาม พิเศษปกติมานะได้ทั้ง2รอบแล้วไม่พอ อ้าวได้ใจมาทุ่มซะ VIP ถ้าไม่เข้าอ่ะน้องขา ขาดทุนค่ะไม่ขาดทุนหรอกแต่กำไรเราจะลดลงไง เราได้กำไรวันละน้อยดีกว่า วันละ100 200ดีกว่าเสียวันละ1,000 2,000นะคะน้องๆค่ะ นะคะพี่ขอเตือนนะ นี่แค่แนวทางสนุกสนุกนะคะ แค่ให้เราได้ลุ้นอย่าจริงจังกับมันมากไปนะคะ พี่ทำแนวทางขึ้นมาเพื่อให้ดูว่าถึงพี่ไม่ทำน้องๆก็หาเล่นอยู่ดี พี่ก็ให้มั่งเผื่อเข้านะคะเผื่อเข้าน้องๆไม่ใช่เผื่อละมันเข้ามาแล้วเข้าทุกวันทุกวันแล้วค่ะ เข้ามาทุกวัน บางวันพี่ก็จุกนะ จุกจน <laughs> ไม่รู้จะจุกยังไง นะ วันนี้เราตามต่อกันแล้วกันเนาะน้องๆนะเริ่มต้นจากเฉพาะกิจเฉพาะกิจนี้เข้าทุกวันอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนั่น เป็นงั้นไป จริง พี่นี่อยากการันตีเลยนะ แต่ว่าก็ไม่เนาะเรื่องแบบนี้ของแบบนี้เดี๋ยวน้องๆก็หาว่าเอ้าเข้าทุกวันไม่ทำเองเล่นเองทำเองเล่นเองค่ะแต่ก็เผื่อน้องๆไงคะแบ่งปันแบ่งปันคนเรามีน้ำใจเนาะแบ่งปัน พี่ก็ใช่ว่าจะได้อะไรเนาะ เพราะว่าพี่ทดลองทำเข้าแล้วก็อยากจะแบ่งปันให้คนอื่นมั่งเนาะค่าขนมนมเนยนะคะเพราะยังไงเราก็หาเล่นอยู่แล้วเมื่อก่อนพี่ไม่มีแนวทางอะไรพี่ก็เล่นของคนอื่นเอาของคนอื่นมาเล่น เข้ามั่งหลุดมั่ง แต่พี่ก็ไม่ได้ว่าเขานะ จะหลุดมากกว่าแต่ว่าก็มีบางครั้งนะที่เขาเข้าเราก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณเขา ถึงไม่เข้ามันก็ไม่ใช่ความผิดของเขา เพราะเราอยากเล่นเองอะเนาะ พี่ก็ไม่เคยโทษใครนะคะพี่ก็เคยเล่นมาไม่ใช่น้อยๆ พี่ก็เคยเล่าให้น้องๆฟังเนาะอันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะเราชอบเราก็เล่นเราไม่ชอบเราก็ผ่านก็แค่นั้นเองนะคะน้องๆค่ะ เราจะไปโทษว่าโอ้ยให้แม่แม่นก็อยากให้อะไรอย่างเงี้ย สงสารเขาเถอะค่ะเขาแบ่งปัน ไม่เข้าเราก็อย่าเล่นสิคะอย่าเล่นทุกวัน ก็ดูว่า ถ้าสมมติว่าวันนี้ไม่เข้าพรุ่งนี้งดนะคะพรุ่งนี้งดอีกวันหนึ่ง แล้ววันที่3มาจะปังมากค่ะอย่างพี่นะ ไม่เข้ามา2วันเหรอมันก็เข้ามีเข้ามีหลุดนะเข้ามันก็เข้าเป็นน้อยๆเนาะมันก็ไม่เข้าหมดทุกน้อยเนาะ <coughs> ขออภัยค่ะ พี่ก็อยากให้เข้าทุกวันใช่ไหมมันก็ทำให้เราปวดหัวแบบ เครียดน่ะอยากให้เข้าอ่ะอยากให้คนอื่นได้มั่งเราไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะเราเป็นคนทำเราเล่นอยู่แล้วใช่ไหมคะ พอแบ่งปันถ้าไม่ได้พี่ก็เสียใจ นะคะ ถ้ายิ่งเข้าโอ้ยพี่อยากกระโดดโลดเต้นให้น้องๆได้เห็นได้ อะไรเนาะ ก็เราได้ไปด้วยกันเนาะเมื่อวาน3ตัวแตก สุดยอด พี่ก็มีความสุขนะ เมื่อวานนี้3ตัวแตกโอ้ยดีใจสุดๆเพราะมันตรงเป๊ะเกินไปเนาะถ้าคนที่แบบ แค่เล่นตรงๆแล้วก็อะไรนะเขาเรียก <coughs> เล่นตรงๆแล้วก็ อะไรนะไม่กลับอ่ะไม่กลับเพียงแต่โต๊ดใช่ไหมโต๊ดน่ะ เนี่ย ถูกตรงๆอย่างนี้ก็อุ้ยแต่วันนี้ก็มีอีกแล้วมันจะเข้าไหมเนี่ยอาจจะเข้ากลับก็ได้นะคะวันนี้036เนาะ อาจจะเป็น603 630อะไรก็ได้เนาะ แต่เราก็กลับหน่อยก็แล้วกันบาท2บาทไม่เป็นไรนะคะ พี่เล่นกลับหมดแหละ กลับทั้ง6ตัวนั่นแหละ ถึงจะตรงถึงจะอะไรเพราะว่าพี่เรียงเลขไงพี่จะไม่ทำสับสับไปสับมาไง สับไปสับมาแล้วพี่งงเองพี่ก็เลยเรียงอย่างนี้เลยแล้วเราก็ เล่น6ประตูอย่างเงี้ย เพราะว่าใครจะมาทำไอ้สับไปสับมามันจะไม่หลายๆชุดหรอคะ น้องขา60ชุดค่ะ ชุดละบาทพี่คงทำไม่ไหวหรอกเหนื่อย <laughs> ทำอย่างนี้แหละให้น้องกลับเองนะคะ ก็ชุดละบาทเหมือนกันน่ะก็ได้เหมือนกันนะคะบาทนึงก็ได้เท่าไหร่เขาให้เท่าไหร่พี่ไม่รู้นะในเว็บของน้องๆแต่ของพี่ได้ประมาณ800กว่าบาทหรืออะไรนี่แหละพี่ก็จำไม่ได้หรอกพี่เล่นเล่นไปก็ไม่จำหรอกค่ะประมาณนี้นะคะน้องๆนะ นี่นะ ตามนี้นะดูให้ดีๆชัดหรือเปล่าไม่รู้พี่ว่าดูไฟ <laughs> แดดส่อง แดดส่องเพราะช่วงนี้ประมาณกี่โมงอะพี่ไม่ได้ดูนาฬิกาประมาณนี้ค่ะน้องๆขอบคุณมากค่ะที่ติดตามพี่นะขอให้รวยๆปังๆนะใครเข้ามาแล้วขอให้รวยๆปังๆ พี่ขอสาปแช่งให้ทุกคนรวยๆปังๆ เจอกันค่ะสวัสดีจ้า